สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับ นี่ครับอู่ชายสามอยู่ที่อู่ชายสามครับอำเภอศรีนรงค์ครับ แวะมาดูอู่รถเกี่ยวกันหน่อยมีแมคโครด้วยรถดำด้วยครับ คันนี้ก็ขยายปาก DC 105X ครับแต่เป็น DC 93นะคันนี้ นี่ครับ แต่ก็ ทำคอสปริงทำ เกลียวดันครับทำทุกอย่างเหมือนกัน มีรถอู่สองคันครับ รถอู่สองคัน คันนี้ก็ฤดูกาลแรกเหมือนกันคันนี้ เพิ่งลงแค่ฤดูกาลแรกครับดูยังใหม่อยู่เลยครับ แต่ทางอู่ฤดูกาลหน้ามีแผนจะขยายปาก105นะ DC 70ได้นี่ DC 70จะขยายปาก เป็น105นี่ครับ ของใหม่ของใหม่ เพิ่งลงได้แค่ฤดูกาลเดียว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีครับ ตอนขยายปาก ว่าปากกับตัวรถ <laughs> มันจะใหญ่ขนาดไหนครับมันจะล้ำเสมอไหน แต่ตัวรถมันก็เล็กอยู่นะเล็กเพราะเป็น DC 70ครับ คันนี้93 93ปากเดิม turn ไปแล้วครับลูกค้าเอาปากเดิมมา turn แล้วก็เอาตัวขยายปาก ไปครับ มันเป็นปาก ถ้าวัดจากงานมันก็3 เมตร3 เมตร 10ก็ใหญ่พอสมควรครับ ลูกค้ามา turn ไปแล้ว ลั่นทุ่งเลยครับ นี่ที่เด็ดเข้าตรงนี้แหละ นี่ครับที่เด็ดครับ ที่เด็ดรถอู่คือนี่ตรงนี้ครับ โอ้ สนานหวั่นไหวเหมือนกันเนี่ยกลางทุ่งเนี่ย ไปชมคลิปย้อนหลังได้ครับคลิปที่ผมลงครับ DC 105ที่ว่าเอ้ย DC 93ที่ว่าขยายปาก3 เมตร 10ไปดูได้เสียงนี่โอ้ <laughs> เสียงเพราะอยู่นะไม่ได้เสียงขี้เรนะเสียงเพราะเนี่ย3รูเนี่ย ก็สั่งทำได้ครับท่อ สั่งทำได้นะ อู่ชายสามครับติดต่อมาได้เลย หรือจะติดต่อมาทางผมเลยก็ได้เดี๋ยวผมสอบถามให้ครับ แต่เมื่อกี้เท่าแก่ไปทำธุระครับ <laughs> เท่าแก่ออกไปเมื่อกี้พอดีเลย ใครสนใจท่อครับ นี่ ติดต่อสอบถามได้ครับ มีคนถามเหมือนกันครับคลิปที่ผมลงว่า ตอนจะเปิดตู้ออก จะไม่ติดท่อหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ติดครับท่อเขาสวมมาเฉยๆครับ เนี่ย มันจะมองไม่เห็นหรอกมันมืดครับ ก็แค่เปิดแค่ตู้ก็ดึงออกเลยครับ ดึงตู้ออกมาได้เลยเพราะ ท่อมันสวมครับมันสวมไว้เฉย ไม่ได้ยึดติดกับน็อตครับ โอ้มาฐาน ตู้แอร์ เกี่ยวดีเกี่ยวสบาย เกี่ยวจน ไม่อยากลงมากินข้าวเลยเกี่ยวทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ยตู้แอร์อย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวมารอชมช่วงขยายปากครับ อันนี้ก็เตรียม ปูคอครับ ปูพื้นใหม่เลยตัวนี้ เหลืออีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่ราวใบมีด
2 เมตร 40 คูณเมตร
เป็นปาก 95 ครับ แต่ไปใส่ DC 70
เอาไว้ข้างในนะพี่
ส่วนคันนี้ก็ สเต็ป ตู้ 105 ปาก 105 นี่ครับ ตู้อุ้มของ DC 105 ปาก DC 105 แต่รถ DC 93 ก็อลังการนะ <laughs> ตู้ใหญ่ด้วย แต่ของ 93 มันก็ไม่ต่างกันนะ ตู้อุ้มไม่ต่างกันเพียงแค่ว่าสี ลวดลายไม่เหมือนกันครับ นี่ ก็มีรถ ขุดด้วยครับมีรถขุดมีรถดำน่าจะ2 คันนะอูนี่ เนี่ยรถดำคันนี้ กับคันนี้ แล้วก็รถขน โอ้โคมัสุ เดี๋ยวถ้ามีงานขุดเดี๋ยวจะมารีวิวครับจะมาถ่ายครับดี ของเสียเอ็มครับบ้านตรวจ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ชมครับสวัสดีครับ